ผลฐานคือหนุ่มเมืองศรีครับ 20 60 ครับ เลขกำกับพัสดุนะครับ
ผลงานจะสดใสซาบซ่าโหดมันห้าต้องติดตาม จะเขียวหรือแดง หนุ่มเมืองศรี บั้งไฟซ้อมทดลอง ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้เวลาหลายๆ ได้เวลาเยอะๆ ขออนุญาตด้วยกันเด้อครับ ปลอดภัยแล้วครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้เวลาหลายๆ ขอให้งานหนุ่มเมืองศรีจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ดันไป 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 ที่ลี่เลย ที่ลี่เลย สุดยอดการเดินทางครับ เบื้องต้นดีมากๆ เฮ้อ แก้ว ขึ้นจำมิดเลย เข้าเมฆลิบไปเลย เฮ้อ แก้ว บายมากครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ บ่เห็นหัวเห็นคอครับ ลุ้นกันไป หนุ่มเมืองศรีครับ 190 ผ่านไป บ่ยังหลุดยังโผล่นะครับ รอลุ้นกันต่อไปครับ อย่าฟ้าวโผล่นะครับ ถ้าโผล่ตอนนี้ก็โตไผโตมันนะครับ 260 ผ่านไป บ่ยังเห็นนะครับผม บ่ยังติดนะครับ ก็ออกมาแล้วไต่ก้อนดำครับ 70 แล้วนะครับ 270 ผ่านไป 300 ผ่านไป เบาคักนะครับผม หนุ่มเมืองศรีน่าจะหวานเจี๊ยบ ฮะ หนุ่มเบารุนแรงแล้วนะครับผม โอ้ ดีใจนำอาจารย์สร้างนำนะครับผม 350 ผ่านไป <laughs> มองเลข 400 แล้ว รอลุ้นกันไปครับ ปลาย 400 มองเลข 400 ข้ามเลข 400 ไปเลยนะครับ มองเลข 20 30 เลยนะครับ 430 พุ้นละครับ 20 ถึง 30 รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผม ว่าสิเป็นจังใดนะครับผม 400 ผ่านไปแล้วนะครับผม เอาหน้าที่ระทึกใจกันลุ้นไปนำกันครับผม ขาวก้อนสุดท้ายนะครับผม ต้องกราบขออภัยนะครับ ลุงหลอดใส่โทรศัพท์แล้วก็ร้อนเหลือเกินนะครับผม โทรศัพท์มันก็ร้อนนะครับ บางคนอยากให้ซูมเห็นบั้งไฟ ซูมเห็นบั้งไฟให้เบิ่งช่องบ่าววันฟันหลอนะครับ วิทยาพาลองครับ อีสานโปรดักชั่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดหลายแล้วนะครับ อันเห็นบั้งไฟนะครับ
25 คะแนน
425 คะแนนนะครับ <laughs> ของลุงหลอดจังบ่เห็นบั้งไฟนะครับ <laughs> 425 คะแนน หนุ่มเมืองศรี ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ